สตส วันนี้ค่ะนอกจากเราจะได้เรียนรู้นะคะโลกใต้ทะเลเนาะที่พิพิธภัณฑ์สถาบันวิทยาศาสตร์นะคะมาบูรพานะคะแล้วก็เราจะยังได้ไปนะคะวัดแสนสุขอีกด้วยนะคะวัดที่เกี่ยวกับนรกแล้วก็สวรรค์เนาะแล้วก็ช่วงบ่ายๆค่ะก่อนที่เราจะกลับกันเราจะต้องมีอีกหนึ่งภารกิจที่เราต้องทำคืออะไรรู้ไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะโอ้โห เดี๋ยวเราต้องเก็บขยะกันด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยที่เราทำกิจกรรมกันนะคะก็คือจริงๆแล้วมันอยู่ใน กิจกรรมที่เป็นฟู้ดฟิตเนาะก็คือเมื่อกี้เรากินอิ่มกันแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขยับเขยื้อนร่างกายเพื่อเผาผลาญแคลอรี่บ้างนะคะเนาะเดี๋ยวน้องเตยเนี่ยจะมีการ์ดชุดการ์ดคำถามคำถามแรกค่ะ เป็นคำถามที่บอกว่าจริงหรือไม่กินร้อนช้อนกลางล้างมือเป็นพฤติกรรมที่ควรปฏิบัติเป็นประจำเมื่อทานอาหารพี่ๆคิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงคะ เริ่มค่ะ
วันนี้มาร่วมกิจกรรมกับทางโครงการของสสส ทัศนศึกษาเกี่ยวกับสัตว์น้ำใต้ทะเล ก็เพิ่งจะมาครั้งแรกครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจ ที่ได้สัมผัสในสัตว์ทะเลด้วยครับผมเป็นปลิงทะเลครับ เป็นครั้งแรกที่ได้สัมผัสนะครับผม
สัตว์น้ำอะมี แมงกะพรุนมีสัตว์หลายๆอย่างอ่ะเยอะมากเลย น้องหนุ่มชอบไหมครับ
มันก้น
แมงกะพรุนชอบไหมสวยเปล่า
สวย
สวย เขาก็ ดีใจที่ได้มาตื่นแต่เช้าแม่ตื่นตีสี่ก็ตื่นตีสี่เตรียมตัวมา
ได้มาเที่ยววัด นรกสวรรค์ นะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านก็ได้ทำความดี เป็นการเก็บขยะ ริมชายหาด เราไม่เหงา ไม่เศร้า แล้วก็ได้พบเจอเพื่อนฝูง ทั้งผู้พิการ เหมือนกันหรือต่างประเภทกัน และได้เจอนิสิตนักศึกษาที่เป็นคนปกติ ได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคนปกติระหว่างคนพิการคิดว่าคนปกติคนพิการเนี่ยสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ ถ้าเข้าใจกันครับผม
จากการที่ได้พาเขามาร่วมกิจกรรมกับสสส ทำให้เขาแบบมีพัฒนาการดีขึ้นมาก จะมีสังคมมากขึ้น รู้จักจะพูดกับคนอื่นเงี้ยโดยไม่ใช่กับแม่คนเดียว
อยากจะฝากให้มีกิจกรรมแบบนี้ไป เรื่อยๆครับผม เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดี ต่อต่อสุขภาพคนพิการ แล้วก็ ต่อสังคมด้วยครับผม